บนโซเชียลมีการแชร์สารพัดสูตรบำรุงกระดูกทั้งการกินงาดำดื่มน้ำกระชายช่วยแก้กระดูกเสื่อมหรือถ้าหากต้องการเพิ่มแคลเซียมให้กินเปลือกไข่ช่วยได้เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จพบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ห้ากินเปลือกไข่เพิ่มแคลเซียมรักษาโรคจริงหรือ
มันคงเป็นคำกล่าวอ้างที่อาจจะเกินจริงไปนิดนึงอะครับ เปลือกไข่มีแคลเซียมค่อนข้างสูง มีข้อมูลวิจัยบอกว่าหน้าตามันก็คล้ายๆกับฟันของมนุษย์ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามนุษย์ควรเอามารับประทาน คิดว่ามันมีแหล่งอื่นที่ให้แคลเซียมและบริโภคในวิถีชีวิตปกติได้มากกว่า เอาเวลาไปหาอาหารที่มันมีแคลเซียมตามธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องแปรรูปมากินเนี่ยอาจจะง่ายกว่า
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับเปลือกไข่มีแคลเซียมค่อนข้างสูงก็จริงแต่ก็ไม่ได้เหมาะกับการนำมากินทางที่ดีควรเลือกกินอาหารอื่นที่มีการยืนยันแล้วว่าช่วยได้จะปลอดภัยและได้ผลกว่านะครับอันดับที่สี่การเดินช่วยชดเชยแคลเซียมให้กระดูกได้มากกว่าการกินจริงหรือ
คือการเดินเนี่ยครับไม่ได้ชดเชยให้มีแคลเซียมในกระแสเลือดที่สูงจากการกิน ถ้าเราไม่มีแคลเซียมในกระแสเลือดมากพอกระดูกก็ไม่ได้ผลดีจากการเดินมากนักกระดูกแข็งแรงนั้นเป็นการผสมผสานระหว่างกิจกรรมทางกายต่างๆ ปริมาณแคลเซียมในกระแสเลือดที่เรากินเข้าไปฮอร์โมนในร่างกายในวัยขณะนั้นส่วนบทความนี้เป็นจริงเป็นบางส่วน ถ้าจะมุ่งเรื่องกระดูกจะต้องมีแคลเซียมปริมาณที่เหมาะสมในร่างกายเรา
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อครับการเดินอย่างเดียวไม่ได้ทำให้แคลเซียมในกระดูกเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างใดเราอาจต้องใส่ใจเรื่องอาหารที่กินเข้าไปควบคู่ไปกับการออกกำลังกายเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีตามมานะครับ อันดับที่สามเตือนสี่อาหารทำลายกระดูกจริงหรือ
อาหารที่ทำลายกระดูกโดยตรงเนี่ยไม่มีอะค่ะ แต่ว่าอาจจะมีผลทำให้เกิดการสลายของกระดูกมากขึ้น เราหยุดกระดูกสลายไม่ได้ แต่ทำให้มันสลายช้าลงได้ เราก็ต้องเสริมเข้าไปโดยการกินอาหารที่มีโปรตีนแล้วก็มีแคลเซียม
เขาบอกว่าดื่มกาแฟวันละสองถ้วยคาเฟอีนจะทำให้ร่างกายขับแคลเซียม
อันนี้จริง แต่กาแฟสองแก้วเนี่ยไม่ได้มีผลมากมายถึงขนาดกระทบโดยตรงกับกระดูก ถ้าเป็นน้ำอัดลมที่เป็นน้ำดำมันก็จะมีคาเฟอีน มันจะมีความเป็นกรดก็อาจจะมีผล ถ้าเราอยู่ในภาวะที่แคลเซียมไม่พอ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับปัจจุบันยังไม่มีการยืนยันว่ามีอาหารชนิดไหนไปทำลายกระดูกโดยตรงส่วนสารพัดอาหารที่ถูกอ้างมานั้นอาจมีผลเสียเร่งการสลายของกระดูกอยู่บ้างก็ต้องระมัดระวังไปตามความเหมาะสมครับอันดับที่สองกระดูกพรุนให้กินงาดำวันละสี่ช้อนโต๊ะจริงหรือ
งาดำเนี่ยเป็นอาหารที่มีแคลเซียมสูงจริงๆ แต่ว่าถ้าบอกว่าจะแก้ไขเรื่องกระดูกพรุนไหมไม่ confirm การที่จะทำให้กระดูกแข็งแรงต้องอาศัยปัจจัยอย่างอื่นด้วย
วิตามินดีเป็นอีกปัจจัยสำคัญ
การที่แคลเซียมจะเข้าไปจับอยู่ในกระดูกได้เนี่ยเราจะต้องได้รับวิตามินดี พอเพียง
และการออกกำลังกายร่วมด้วยก็จำเป็น
การออกกำลังกายก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยให้กระดูกเราแข็งแรง
แล้วจะกินอะไรเพื่อป้องกันกระดูกพรุนได้ไหมครับ
ความเสื่อมของร่างกายไม่มีอะไรแก้ค่ะ กินป้องกันก็คือเรารับประทานอาหารที่มีแคลเซียมจริงๆไม่จำเป็นต้องงาดำอย่างเดียวนะคะ เราทานนมทานปลาเล็กปลาน้อย
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ งาดำเป็นอาหารที่มีแคลเซียมสูงก็จริง แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าจะช่วยรักษาโรคกระดูกพรุนได้ เราอาจต้องดูปัจจัยอื่น อย่างเช่นเรื่องระดับวิตามินดีในร่างกาย หรือเรื่องการออกกำลังกายอย่างเหมาะสม และเรื่องอายุควบคู่ไปด้วยนะครับ และอันดับที่หนึ่ง น้ำกระชายแก้กระดูกเสื่อมจริงหรือ
ไม่จริงครับ แคลเซียมทำให้กระดูกในแข็งแรง กระชายมีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน ไม่ได้ช่วยรักษาโรคกระดูกเสื่อม แต่ถ้ากินในปริมาณที่สูงต่อเนื่องกันเป็นเวลานานเนี่ยนะจะมีผลต่อตับ
ที่แชร์กันเขาบอกว่าผู้ป่วยที่กินน้ำกระชายแล้วหายดีนั้นเป็นโรคกระดูกเสื่อมเฉียบพลัน ผมจึงไปสอบถามจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องกระดูกโรคกระดูกเสื่อมเฉียบพลันนี่เป็นยังไงครับ
อันนี้แล้วแต่คนจะตั้งขึ้นมานะแต่ผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรดูสมีครับแต่มันใช้เวลาในการพัฒนาเป็นสิบปี
กระดูกเสื่อมนั้นไม่มีเฉียบพลันที่จู่ๆจะเป็นกันในทันทีทันใด
กระดูกเสื่อมนั้นคือการที่กระดูกอ่อนผิวข้อมันเสียดสีกันนานพอที่จะสึกหรอและบางจนกระทั่งถึงกระดูกที่รองรับอยู่ข้างล่าง
ถ้าอย่างนั้นจะป้องกันได้ไหมครับ
กระดูกเสื่อมนี่เป็นทุกคนห้ามไม่ให้มันเกิดไม่ได้มันเป็นสัจธรรมของชีวิตมนุษย์ก็ต้องเสื่อมไปตามวัย
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ กระชายมีแคลเซียมเพียง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ จากที่ร่างกายต้องการต่อวันเท่านั้น นอกจากจะไม่มีฤทธิ์รักษาโรคกระดูกเสื่อมแล้ว หากกินต่อเนื่องเป็นเวลานานอาจเป็นอันตรายต่อตับได้ ต้องระวังนะครับ การจะปักใจเชื่อว่าสูตรไหนช่วยบำรุงกระดูก สูตรไหนช่วยแก้อาการกระดูกเสื่อมได้นั้น อาจต้องดูเรื่องความปลอดภัย และตรวจสอบข้อมูลให้แน่ใจก่อนจะทำตาม โดยเฉพาะข้อมูลที่อ้างผลเกินจริงนั้น ยิ่งต้องระมัดระวังให้มากๆนะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์